ถ้าใครอยากฟองเยอะก็ โอเคนะครับก็ ละเอียดนะครับแล้วก็ส่วนผสมของเขานะครับก็จะมีว่านหางจระเข้เปลือกมังคุดแล้วก็น้ำผึ้งนะครับกลิ่นเขาจะหอมละมุนมากเลยครับดูเลยครับล้างคือละเอียดมากเลยครับ มีกลิ่นหอมครับสดชื่นมากเลยครับเราจะผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นในการถู เราจะรู้สึกว่าเราอยากล้างหน้าทุกวันเลยนะครับสบู่ตัวนี้นะครับ ก็ดมล้างได้เลยนะครับ แล้วก็ถูไปสัก1 นาทีหรือ2 นาทีครับ นี่ครับ วนไปเลยนะครับถูวนไปเลยนะครับผมมาพอได้เวลาเสร็จล้างออกกันครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะมาเช็ดหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมนะครับได้ล้างสบู่นะครับวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าหน้าผมนะครับแบบว่ามีความแบบเด้งแล้วก็นุ่มทำอะไรอย่างเงี้ยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับสบู่ออลลี่วัตเก้นะครับผมส่วนประกอบของเขาก็คือก็ว่านหางจระเข้เปลือกมังคุดแล้วก็น้ำผึ้งนะครับส่วนผสมของเขาก็โอเคเลยครับถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งในไลน์ได้เลยนะครับ